อยากเข้ามหนึ่งมสี่โรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เปิดรับสมัครเมื่อไหร่ครับ
ระดับชั้นม หนึ่ง และม สี่ เปิดรับสมัครช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายน
แล้วมีสอบเข้าเมื่อไหร่ครับ
สำหรับช่วงเวลาการสอบเข้าทางโรงเรียนจะเป็นผู้กำหนดในใบรับสมัคร
แล้วประกาศผลสอบเมื่อไหร่ครับ
ช่วงเวลาประกาศผลสอบเป็นไปตามที่ทางโรงเรียนกำหนดในแต่ละปี
มีสอบวิชาอะไรบ้างครับ
ระดับชั้นม หนึ่ง หลักๆจะสอนวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ระดับชั้นม สี่ หลักๆจะสอนวิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ
แล้วค่าเทอมเท่าไหร่ครับ
ห้องเรียนทั่วไป สามหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ต่อเทอม ห้องเรียนไอที สามหมื่นเก้าพันสองร้อย บาท ห้องเรียน อี พี แปดหมื่นแปดพัน บาท สำหรับใครที่อยากเข้าเรียนต่อโรงเรียนพระหฤทัยคอนแวนต์ ก็สามารถเตรียมตัวเองให้พร้อมด้วยคอร์สติวสอบเข้าม หนึ่ง และม สี่ เรียนสดออนไลน์ผ่านซูม สอบถามได้ที่แอปเขียว แอสไซจุฬาติวเตอร์ได้เลยนะครับ